Something that
ไม่หรอกวันนี้กำลังพยายามไม่นอยอยู่แต่ว่ามัน
ไม่เป็นไรพี่น้อง เพลงนี้หนูฝึกแป๊บเดียว ขนาดหนูไม่ค่อยฟังหนูยังฝึกได้เลยพี่นันก็ต้องฝึกได้
พี่ก็พยายามคิดนะแต่ว่า คิดไม่ออก
ฟังบ่อยๆอ่ะ ฟังทั้งวันเลยอ่ะ
ฉันเท้าเปียก
ขาฉันมันไม่จมมันเกิดเหตุอันใด
เธอไม่วอร์มก่อนเหรอ ไม่วอร์มแล้วฉันจะล่วงเนาะฉันขอวิ่งซักซัก
รับอากาศบริสุทธิ์
น้ำเย็นปะ
อุ่น
ไม่เย็น
เท้าเปียกอ่ะ
ระวังล้มนะตรงนั้นอ่ะ
ถ้าจะล้มลงสระก็โยนไวเลสมาให้ก่อนแล้วกัน งั้นบินก็จะ บินไปถึงบ้าน โอเค แค่แบบว่า คือมัน ก็ตึงๆมั้งก็แบบ งงอะไร ไม่รู้สิ
แต่เสียงพี่นันแข็งแรงขึ้นเยอะมันอาจเหมาะกับดนตรีสไตล์นี้อย่างไง
บอกว่าพี่ว่ามันออกเป็น <laughs> พี่กับเนต มันคล้ายกันนะถ้าพูดถึงเสียงไม่ได้หมายถึงสไตล์การร้องแต่ว่า ผู้หญิงก็จะมีแบบแตงไทยแค่กี่คนนะแตงไทยแตงโมถูกไหมนอกนั้นก็บางกันหมดอะ ก็มีแนน ก็หนาเหมือนกัน ติมก็แบบแนวของติมไปเลย
เหินฟ้า
อ้าวพี่เหินได้แล้วเหรอ
เหินจิกมินกินตลอด
ได้แล้วเหรอ ไปเอา
ดิม